การเสี่ยงที่จะได้มาซึ่งเรื่องราวหนึ่ง ในท้องทะเลสีครามลึกลงไปยังพื้นที่ที่แสงแทบส่องไม่ถึง มีปลาวาฬยักษ์ตัวหนึ่ง ชื่อวาฬวาฬ อาศัยอยู่อย่างสงบเสงี่ยม แม้ตัวจะใหญ่โต แต่หัวใจกลับอ่อนโยนเหมือนสายลมเบาๆ วันหนึ่ง วาฬวาฬได้ยินเสียงร้องเบาๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังมาจากรอยแยกของโขดหิน เมื่อเข้าไปดูก็พบปลาหมึกน้อยชื่อหมึกมี่ ตัวเล็กๆ พันแขนเกาะหินแน่น เพราะกลัวกระแสน้ำแรงจะพัดพาไป ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว วาฬวาฬเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะ เราอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าเอง ปลาหมึกน้อยลังเล แต่ตัวท่านใหญ่เหลือเกิน ข้ากลัวท่านจะกลืนข้า วาฬวาฬหัวเราะเบาๆ บางครั้งสิ่งที่ใหญ่ไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกนะ หัวใจต่างหากที่บอกว่าใครดีหรือร้าย แล้ววาฬวาฬก็ใช้แรงพอเหมาะพอเจาะ พยุงกระแสน้ำให้สงบลง ทำให้ปลาหมึกน้อยคลายแขนออกจากหินได้ เมื่อหมึกมี่ลอยออกมาได้อย่างปลอดภัย มันหันไปไหว้ขอบคุณแบบปลาหมึก ท่าน ท่านไม่ได้น่ากลัวเลย ข้าคิดผิดเอง วาฬวาฬยิ้ม ในทะเลกว้างนี้ เจอกันเพียงครั้งเดียวก็นับว่าบุญแล้ว ต่อไปเจ้าอย่าตัดสินใครด้วยแค่เปลือกนอกนะ ตั้งแต่นั้นมา ปลาหมึกน้อยก็กลายเป็นเพื่อนคู่หูของวาฬวาฬ คอยว่ายเล่นและช่วยกันสำรวจมุมลับๆของท้องทะเล ส่วนวาฬวาฬเองก็ได้เพื่อนที่ทำให้ทะเลกว้างไม่เหงาอีกต่อไป ข้อคิดจากนิทาน อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจ ความเมตตาทำให้มิตรภาพเกิดขึ้นได้แม้กับผู้ที่ต่างกันที่สุด ความหวาดกลัวหายไปได้เมื่อเรากล้าเปิดใจ